การปลดล็อกให้สามารถปลูกกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านบนพื้นที่สูงหลายจังหวัด ที่เคยใช้พืชชนิดนี้มาทำเสื้อผ้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของชุมชนเขาก็มีความหวังนะคะว่ากัญชงนี่แหละค่ะที่จะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยฟื้นฟูวิถีวัฒนธรรมดั้งเดิมด้วยค่ะ
ครับค่าในที่ในเมืองธรรมดานะ
เสื้อพิธีการของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งบ้านน้ำตวงตำบลน้ำพังอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านที่ทำจากใยสังเคราะห์คือชุดประจำชนเผ่าที่ใส่ออกงานเป็นประจำในอดีตชุดนี้จะทำจากใยกัญชงซึ่งเป็นพืชที่มีความสำคัญกับวิถีชีวิตของชาวบ้านแต่ที่ผ่านมากัญชงถูกขึ้นบัญชีเป็นพืชเสพติดชนิด 5 ทำให้ต้องเลิกปลูกไปและใช้ใยสังเคราะห์ทดแทน
จะส่วนมากจะใช้ไปไร่ไปสวนครับ
เมื่อทราบว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาให้จังหวัดน่านเป็นหนึ่งใน 6 จังหวัดที่สามารถปลูกกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจได้จึงสร้างความหวังแก่ชาวบ้าน แม้จะไม่มั่นใจกระบวนการขออนุญาตจะเอื้อต่อการปลูกกัญชงและแปรรูปเป็นสินค้าได้อย่างแท้จริงหรือไม่
ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเป็นก้าวแรกที่ดีในการที่มีการปลดล็อก แต่ผมอยาก จะเสนอผ่านในสื่อใน ตรงนี้ไปว่าถ้า ภายในภาคหน้าถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติมให้ กัญชงเนี่ยนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจในด้านนี้จะเป็น นิมิตหมายที่ดีที่สุดของชนเผ่าผมเนี่ยจะเข้ามาใช้ในการดำรงชีวิตหรือใช้ในการทำเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าวิสาหกิจชุมชนก็ได้นะครับ
คณะรัฐมนตรีมีมติให้พื้นที่ 15 อำเภอใน 6 จังหวัดภาคเหนือประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย น่าน เพชรบูรณ์ ตาก และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปลูกกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจได้ เฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านจาก 4 อำเภอได้แก่อำเภอแม่วาง แม่ริม สะเมิง และแม่แจ่ม ต่างให้ความสนใจไปขึ้นทะเบียนผู้ปลูกกัญชง ซึ่งวัตถุประสงค์การปลูกหลากหลาย ทั้งเพื่อการค้า การแพทย์ การศึกษาวิจัย การใช้ตามวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมแต่ยังต้องอยู่ในการกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะฉะนั้นการขออนุญาตเนี่ยไม่ใช่ว่าขออนุญาตปลูกเสร็จแล้วมันจะเสร็จเลย เพราะฉะนั้นในระหว่างที่การปลูกมันก็จะมีเงื่อนไขอย่างที่เรียนว่าจะต้องควบคุมกำกับไม่ให้ THC เกิน ถ้าเกิดวันไหนจะตัด ก็ต้องแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ทราบก่อนล่วงหน้า 15 วัน ถ้าจะขนย้ายก็ 7 วันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะหมายความว่าการขนย้ายไปส่งต่างจังหวัดไปส่งที่บริษัทปลายทางที่เราจะส่งขนส่งไปอย่างเงี้ยค่ะ กฎหมายก็กำหนดให้ว่าคุณจะต้องแจ้งก่อนเพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่รับทราบค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ยังถือว่ากัญชงขอย้ำกัญชงเป็นยาเสพติดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการปลูกต้องขออนุญาต
ส่วนต่างๆของกัญชงสามารถแปรรูปและสร้างมูลค่าเพิ่มได้หลากหลาย เช่นช่อดอกนำไปผลิตยา ใบนำไปผลิตอาหาร ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและเครื่องสำอาง น้ำมันจากเมล็ดกัญชงนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์สมุนไพร เครื่องสำอาง ส่วนสารสกัดจากกัญชงนำไปผลิตเป็นเครื่องดื่มเครื่องสำอาง